สวัสดีฮะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม กับวันจันทร์ ตอนเย็นๆนะครับ งานอดิเรกรับจ็อบ <laughs> อีซูซูเดก้า FZX หรือเปล่า รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่า FXZ หัวญี่ปุ่นเนาะ รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ นี่ <coughs> นี่ นี่ ก็ใช้มานานแล้วแหละนะฮะ วันนี้เอามาให้เช็คระบบไฟท้ายนะครับ ไฟเบรกขาดนะครับ ไฟเบรกขาด ไฟเบรกขาด รถใหญ่นะ 6 ล้อ 10 ล้อนะครับ อันนี้รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่า อันนี้เอาเฉพาะแค่คันนี้แล้วกันเนาะนะครับ เวลาเราเช็คเบรกเนี่ย ไฟเบรกเนี่ย รถใหญ่ที่ผมเช็คอันนี้เสร็จแล้วนะ คือเราต้องมาเริ่มนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำ ไม่ค่อยได้ทำเลย รถใหญ่ รถ 4 ล้อ 6 ล้อ 4 ล้อกลาง หรือ 6 ล้อขึ้นไปอ่ะ 6 ล้อขึ้นไปนะครับ รุ่นเก่านะครับ ไม่รู้นะ แต่คันนี้นะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ อันนี้มันสองสามใบปัดนะครับ นี่ มาบ สามใบปัดนะครับ หัวมันจะใหญ่กว่ารถไปหรือเปล่า <laughs> แต่เครื่องใหญ่นะคันนี้นะครับ ซ่อนรูปเดก้ามันกว้างนะ กว้างแล้วก็เตี้ย หัวเตี้ยนะครับ คันนี้ตัวเช็คนะครับ เจ้าของนะครับ เจ้าของเอามาให้เช็คไฟเบรก แกก็บอกว่าเขาดูแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าสวิตช์ไฟเบรกเนี่ยมันอันไหนนะครับ แต่มันไม่เหมือนรถยนต์นะครับ รถยนต์นี่เขาจะยิงเป็นบวกมานะ บวกเข้าบวกออกนะครับ เข้ามายิงปุ๊บออก แต่ 6 ล้อนะครับ 6 ล้อคันนี้นะ 6 ล้อคันนี้ 6 ล้อใหญ่คันนี้นะครับ อ๋อ สวิตช์ไฟเบรกนี่จะอยู่ตัวล่าง เพราะว่าเนี่ยมันมีรอยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แต่นานแล้วแหละนะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนไอ้นี่ อาจจะทำเรื่องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ นี่ยังรั่วอยู่เลยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะยิงมาเป็นลบนะครับ ใช้สัญญาณลบนะครับ สัญญาณ N สัญญาณลบเนี่ย ขั้วลบเนี่ยแหละ มารอเข้าแล้วก็ยิงออกไปนะครับ พอสวิตช์ต่อการทำงานก็จะยิงออกไป ไปไหน ขึ้นไปที่รีเลย์นะครับ รถพวกนี้มันมีรีเลย์คุมไฟท้ายนะครับ เพราะว่าไฟท้ายเนี่ย ไฟเบรกจะหลายดวงนะครับ ไฟเบรกจะหลายดวง หลอดมันจะใหญ่นะครับ มันจำเป็นต้องมีรีเลย์นะ รีเลย์อยู่ตรงไหน คันนี้เขามีการปรับปรุงดัดแปลงแก้ไข ย้ายฟิวส์นะครับ เพราะว่ารถอายุเยอะ แล้วก็ อาจจะต่อฝากพ่วงกันอุปกรณ์เยอะก็เลย ฟิวส์ตัวนี้อาจจะเสียนะครับ ฟิวส์ตัวนี้จะขึ้นที่หน้าปัดด้วยนะ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ แต่ในเนี้ยเขาแยกมาแล้ว แยกจากไฟท้ายมาแล้วนะครับ มาเดินไว้ที่ตัวนี้นะครับ เดินตัวนี้ แล้วก็ โยง ไปรอที่ตัวนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับ รีเลย์ตัวนี้นะครับ เป็นรีเลย์5ขาทั่วไป 24 โวลต์นะครับนี่ผมเขียนไว้หมดแล้ว เขียนเอาไว้บอกเขานะครับ ว่าเวลามันขาดอะไรก็มาดูฟิวส์ตัวนี้ อันนี้เขาเดินแยกมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้เดินนะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือเนี่ย มาดูแล้วก็มาถอดไล่ใหม่ก็คือดึงออกมาเลยนะครับ ถอดออกมาไล่สายไฟนะครับ ก็เลยเห็นว่าเนี่ยเขาแยกมาไว้ตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็รีเลย์ตัวนี้ครับรีเลย์พังนะครับ รีเลย์พังนะครับ ก็เปลี่ยนไปแล้ว นะ เขาใช้บอสมานะครับสองตัวนี้เป็นบอสทั้งคู่นะสีดำนะครับบอสแท้กับบอสเทียม อันนี้ของเดิมนะครับ ของเดิม ทนนะครับ ของเดิมเนี่ยทนมาก ถ้าเป็นไปได้ใช้ของเดิมนะทนดีนะครับ แล้วมันมีตัวค่าความมีตัวต้านทานข้างในนะพวกนี้จะเป็นรีเลย์ปกธรรมดาทั่วไป แต่ตัวนี้ทนนะครับตัวนี้ นะครับของแพลตินัมนะครับ สีขาวๆมีหลอดไฟด้วยนะครับ อันนี้เขียนเอาไว้ อ๋อเวลาเราจะเบรกใช่ไหม เวลาเราเบรกเนี่ยเราจะได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานนะแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบรกให้ดูแต่ก็คือว่า ไฟเบรก คันนี้นะต้องเปิดสวิตช์นะครับไฟหรี่ถึงจะติดไฟเบรกถึงจะติดนะต้องเปิดสวิตช์กุญแจผมไม่รู้ว่าเดก้าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำเลยแหละนะไม่ได้ทำเลย เนี่ย270นานๆก็จะมาทีนะครับเป็นเจ้าของบริษัทนะฮะเขา ถ้าเรื่องระบบไฟก็อยากจะเอามาให้ผมทำให้นะ ผมก็ทำให้นะครับ เพื่อ ทีแรกบอกว่าถ้ามีเวลาก็เอามาจอดไว้โอ้ผมทำงานทำไม่ทัน เนี่ยเวลาเราเบรกใช่ไหม เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ยินอะไรนะครับได้ยินแต่เสียงที่แป้นเบรกไอ้ทิฟฟี่เนี่ย ฟิตฟิตนะครับ คือจากสวิตช์เบรกที่เท้านะครับข้างนอกนะ จะยิงขึ้นมาเป็นลบเพื่อจะมาเปิดสวิตช์ตัวนู้นนะครับ แต่ ต้องเปิดกุญแจก่อนนะสำหรับคันนี้นะ ต้องเปิดสวิตช์ on ก่อนนะ แล้วลองเบรกนะครับ เดี๋ยวเราลองเบรกนะ เดี๋ยวนะ มันจะได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานนะครับ พอเวลาเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟ 24 โวลต์ก็จะไป รอนะครับ ไฟบวก 24 โวลต์จะไปรอนะครับ ไปรอละอยู่ฝั่งหนึ่งที่ขั้วไฟฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็ มันก็จะรอ สัญญาณจากสวิตช์ที่เท้านะครับ ที่อยู่ด้านล่างใต้ไฟอ่ะ พอเรากดเบรกปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปยิงเปิดรีเลย์ตัวนู้นนะครับ ส่วนสะพานไฟก็จะเปิดแตะกันแล้วก็ ส่งสายไฟเนี่ยก็จะลงไปหลังรถท้ายรถนะครับ พวกนี้ ส่งสัญญาณเป็นขั้วลบนะ ไปเปิดรีเลย์นะครับ เปิดรีเลย์ตัวนู้นนะครับ เปิดรีเลย์ตัวนู้นก็ บางทีถ้า เพื่อนเพื่อนพี่น้อง ขับรถพวกนี้นะครับ เวลาไฟท้ายไม่ติดก็มาไล่ดู แต่ถ้าเป็นระบบเดิมๆเลยนะ ระบบเดิมๆนะครับ ใช้โทรศัพท์แปลนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็แปล นี่มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ไฟหยุด เนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ย แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะ แปลได้นะครับ ใช้แอปในโทรศัพท์เนี่ยแปลภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นไทยนะครับ มันก็จะ พอรู้เรื่องบ้างนะครับ <laughs> บางอันก็ตรงตัวเลยนะ บางอันก็จะมีแบบแปลแบบแปลกๆหน่อยนะฮะ คลิปสั้นๆนะฮะ ตอนนี้ ก็คืออีซูซูเดก้าหัวนอกนะครับ เหลือหัวบ้านเรานี่อาจจะเหมือนกันหรือไม่เลยไงผมก็ไม่ทราบนะครับผมก็คร่าวๆนะครับ ระบบไฟ รีเลย์พวกนี้ <coughs> มันจะมี Data นะครับ มี manual ดูนะครับว่า ตำแหน่งรีเลย์ทุกตัวเนี่ย มีอะไรบ้าง พวก PTO พวก อุปกรณ์ต่างๆ รีเลย์ไฟหรี่ รีเลย์ไฟเลี้ยรีเลย์ไฟเบรกนะครับ ไฟหรี่ ไฟเบรก ไฟตัดหมอก มันจะมีหมดนะครับทุกตัวเนี่ย แต่ก็คือมันต้องใช้เวลาหานะ ถ้าไม่มีคู่มือหรือว่า manual นะครับ ตัวเนี้ยมันจะอ่านได้เฉพาะแค่ ตัวฟิวส์นะครับฟิวส์ แต่ตัวรีเลย์ไม่มีบอกนะครับรีเลย์ไม่มีบอก ตัวรีเลย์เนี่ยเขาจะให้ไปดูในคู่มือนะ รีเลย์จะให้ไปดูในคู่มือนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ น่าจะไปต่ออะไรแล้ว ไฟช็อตนะครับ ท้ายรถก็ดูเหมือนเพิ่งต่อหลอดต่ออะไรมานั่นแหละนะครับ เราเขาหาไม่เจอไงว่าไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหน เขาดูกันแล้วแหละ เขาคิดว่ามันน่าเป็นกับสวิตช์เบรกหรือเปล่า แลบ ว้า ช่างมันกว้างอะไรจัง <laughs> ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย เบรกมือเปล่า ล็อกลมเหรอ มีล็อกลมด้วยเหรอ เห็นมีนะ <laughs> ใส่ยกใส่แต่หัวมาหรือเปล่าคันนี้ ตัวรถรุ่นหนึ่งหัวรุ่นหนึ่งอะประมาณนั้นแหละนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับการรับชมนะครับ ง่ายๆนะฮะ ไฟเบรกไฟท้ายนะครับรถใหญ่แบบนี้ นะครับไฟท้ายมันมีหลายดวงนะครับไฟเบรกไฟหรี่มันจำเป็นต้องมีรีเลย์นะครับ การตรวจเช็คก็คือดูฟิวส์ก่อน มี check lamp อันนึง นะครับจิ้มจิ้มจิ้มเปิดสวิตช์แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มอันไหนขาดเราก็ดูว่าอะไรหรือว่า เราก็ต้องหาเรียนรู้นะครับโหลดแอปแปลภาษาเข้ามาแล้วก็เลือกภาษาแล้วก็แปลเอานะถ้าเป็นหัวนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวบ้านเราหัวในไทยก็อาจจะเป็นภาษาไทยหรือว่า เป็นภาษาอังกฤษนะฮะก็ ของแบบนี้นะครับตรวจเช็คเองไม่เสียเวลามากนะครับแต่ถ้าไม่รู้เลยอย่างของผมเนี่ยก็ต้องมาไล่เช็คระบบเอาว่า มันระบบมันเป็นยังไงมาจากไหนอะไรแบบไหนสุดท้ายก็คือ มันมีรีเลย์นะครับมีรีเลย์นะครับอันนี้ก็คือผมไม่ได้ทำประจำนะ แต่งานระบบไฟเนี่ยเราต้องเรียนรู้นะครับผมนะฮะขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ